อุ้ย
เออ
ไม่ละแล้วตบคืนนุกนิกลูก save พี่หน่อยนุกนิกตบนึกว่าลูกวอลเล่ ตบแค่นี้พอลูกแบบอย่าคิดนะว่าฉันจะรักคุณแล้วแบบแค่ ปึ๊บเนี่ยมันดังอยู่แล้วมันดังอยู่แล้วแบบแล้วเราใส่ไป โอเคตอนนี้มืออิดไม่มีความ
พี่คะจะเตะตะกร้อเหรอคะ อย่าขี่กันค่ะ อ่ะคู่ต่อไปดูคู่ต่อไปมาพะโลแล้วลุกยากเลย
เชิญค่ะ
ดูคู่ต่อไปอ่ะคู่ต่อไป
เชิญค่ะเก่งมากนะคะ
ชอบแม่แดงอ่ะแม่แดงเก่งอ่ะอ่ะ คู่ต่อไปค่ะ 1 2 3พี่จะขำทำไม
ค่ะ ซอค่ะ
รู้ไหมว่าฉันรักเธอ
เตรียมตัวค่ะ
ฉันรักเธอ
รักกันเหรอ อย่าตบ
ที่ตบหรือว่า ตบหรือเรียกแท็กซี่คะ
ไม่ค่ะ พี่นามโอ้โห
รักมากใช่ไหม
ว้า เกลียดเธอ รอด
ดีมาก
จำบทได้ด้วยเย
คู่นี้เยี่ยมคู่นี้เยี่ยม
้ อะไร
1 2 3
รู้ไหมว่าฉันรักเธอ รักมากเลยใช่ไหม
โอ้
เกลียดเธอ
นี่ โอเคดีค่ะ มาค่ะเชิญค่ะ
คู่ต่อไปคู่ต่อไป
จำไว้นะคะอยากให้มีนักล่าฝันไปเล่นด้วยหัวเราะไว้ค่ะ หัวเราะไว้นะคะ
พี่เล็กเตรียมแล้ว พี่เล็กเนี่ยเตรียม
พี่เล็กไม่เล่นอะไรเลยนะ
ไม่เล่นเลย
เจียมตัวค่ะ ดีดี อ่ะยังไง
อะไรจะทำอะไรการแต่งหน้าเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะ
เออ
คือยัง คือเกลียดกันจริงๆแล้ว เกลียดกันจริงๆ
อ่ะดูฝั่งบ้านอีกบ้าง
รักมากเลยใช่ไหม
อ๋อ